ชุมชนบ้านวังรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่เน้นการเรียนรู้วิถีเกษตรกรรม การมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยว กับเกษตรกรในชุมชน บ้านวังรีตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ของตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก บรรพบุรุษอพยพมาจากนครเวียงจันทน์ประเทศลาว ก่อตั้งรากฐานเป็นชุมชนบ้านวังรีจนถึงปัจจุบัน ซึ่งยังคงความเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวเวียงจันทน์ มีวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงาม ทั้งเรื่องภาษา การแต่งกาย รวมถึงการละเล่นต่างๆ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ แหล่งต้นน้ำ สูดอากาศอันบริสุทธิ์ ปั่นจักรยานเที่ยวชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน กราบไหว้สักการะหลวงปู่ทองคำที่วัดบ้านวังรี ชมสวนดอกดาหลา ดอกไม้ถิ่นภาคใต้ ที่นำมาปลูกในจังหวัดนครนายกเพียงแห่งเดียว นำมาแปรรูปเป็นอาหารสุขภาพหลากหลายเมนู เช่นยำดอกดาหลา น้ำดอกดาหลา น้ำพริกดอกดาหลา มีการปลูกพืชสมุนไพร แปรรูปเป็นยาสมุนไพร และทำลูกประคบ โดยเฉพาะต้นกระวาน พืชที่บ่งบอกความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ถ่ายทอดความรู้ เชื่อมโยงคุณค่าภูมิปัญญาของพืชสมุนไพร ให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป จากนั้นเยี่ยมชมสวนหมากแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในนครนายก ส่งผลผลิตจำหน่ายไปยังต่างประเทศ และนำกาบใบมาแปรรูปเป็นจานกาบหมาก ที่ช่วยลดการใช้พลาสติก ย่อยสลายง่าย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จากนั้นจะพาไปเรียนรู้การเลี้ยงปูนาของเกษตรกร เป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพ มีรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน ชุมชนบ้านวังรีได้ร่วมกันบริหารจัดการโดยทีมงานภายในชุมชน ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการท่องเที่ยว one day trip หรือพักค้างคืน ซึ่งเรามีโฮมสเตย์ที่ผ่านมาตรฐานของโฮมสเตย์ไทย นักท่องเที่ยวที่สนใจติดต่อที่ผู้ใหญ่ถวัลย์จำใจ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814743181 เที่ยวนครนายกที่เดียว เหมือนได้เที่ยวทั่วไทย